ปรบมือดังๆให้แดนเซอร์ข้างหลังหนูเลยได้ไหมจ๊ะ สวยมากเลยหนูมีเรื่องจะเล่านะคะ ตอนที่หนูนั่งอยู่บนรถตู้ใช่ไหมคะรอขึ้นร้องใช่ไหมคะเพราะว่าพี่ป๊อปปี้ร้องอยู่หนูจะบอกว่าหนูอ่ะเคยใช้เพลงพี่ป๊อปปี้ร้องเปิดหมวกด้วยนะคะชื่อเพลงอะไรนะคะต้องฮักให้สุดใจนะคะหนูชอบพี่ป๊อปปี้มากหนูไม่ได้เจอพี่เขา อะไรนะคะ สักท่อนหนึ่ง หนูขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะคะแต่หนูเล่าให้ฟังก่อนหนูติดตามพี่ป๊อปปี้นะคะพี่ป๊อปปี้ตั้งแต่ในสมัยที่พี่เขาประกวดไมค์ทองคำใช่ไหมคะพี่ป๊อปปี้เก่งมากนะคะและหนูก็ติดตามเป็นแฟนคลับพี่ป๊อปปี้นะคะพี่ป๊อปปี้เสียงเพราะมากแม่ๆตบมือให้พี่ป๊อปปี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เกี่ยวกับพี่แดนเซอร์นะคะตอนที่หนูนั่งอยู่บนรถตู้อ่ะ ขอหายใจก่อนนะคะ ตอนที่หนูนั่งอยู่บนรถตู้ค่ะปู่อั้นนะคะที่ทำ sound ไมค์ให้หนูใช่ไหมคะ ปู่หนูอะค่ะเขาเดินขึ้นมาบนรถใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่ารายงานผลครับพอดีเขามาทดสอบไมค์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าไมค์ดีมากระบบ sound ดีมากเสียงดีมากโดยเฉพาะแดนเซอร์ก็ดีมากเหมือนกัน <laughs> พี่ชื่อทีมอะไรคะ พี่
TK แดนพิษณุโลกค่ะ
โอ้ย TK Dance นะคะจ้างไปเมืองกาญไปไหมคะพี่
ถ้าน้องจ้างก็ไปค่ะ
อุ้ยเขิน <laughs> ตบมือให้พี่ TK Dance ด้วยจ้า ครูหนูบอกว่าครูนิวบอกว่านั่งอยู่ในรถตู้นะคะบอกว่าต้นข้าว ดูแดนเซอร์ดิสวยมากเลย <laughs> ครูนิวนะคะ แดนเซอร์พิษณุโลกสวยมากๆจริงๆค่ะคราวที่แล้วมาก็สวยมากนะคะโหแต่หนูจะโทรหาให้ อะไรนะคะ ในเมืองกาญน่ารักกว่าโดยเฉพาะใครอะคะ เขิน ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ๆน่ารักมากค่ะพี่ๆน่ารักมากเดี๋ยวถ้าเกิดหนูมีโอกาสหนูจะโทรมานะคะพี่ๆให้พี่ไปเต้นให้หนูที่เมืองกาญนะคะ ไปเที่ยวเมืองกาญกันนะคะพี่ อีกสักหนึ่งบทเพลงกับเพลงเร็วๆค่ะ แม่ๆโยกได้นะคะแม่ๆ มีปีกด้วยนะคะวันนี้โอ้โหใหญ่มาก
นึกว่าทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาข้างขวา เขานั้นคงแนงนายเบื่ หน้าควาย เมื่อเกี่ยวเขียวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันไม่คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าแล้วลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อโร ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงจึงให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อดวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง ควาย ขอบคุณสำหรับปีกนางฟ้านะคะ แม่แม่ช่วยหนูร้องด้วยแล้วช่วยหนูร้องดังๆนะอีกท่อนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ได้เจอ พร้อมกันนะคะ
ได้เจอคนเล็บแดงแดง ดังอีกดังอีก สุดยอดค่ะ
นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย